And I'll follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับ ต้องบอกว่าคลิปนี้เนี่ยผมไม่ได้จะมาวิเคราะห์หลังเกม Big Match นะครับแมนยูอาร์เซนอลนะครับผมไม่ได้มาสายวิเคราะห์แล้วกันนะ เพราะว่าผมก็ไม่ใช่แบบกูรูนะ ต้องออกตัวก่อนนะครับผมไม่ใช่กูรูแบบโอ้โหรอบรู้ทุกเรื่องผมก็แค่คนที่เชียร์บอลทีมหนึ่งนะฮะแล้วก็ดูบอลแล้วก็อินไปกับมันแค่นั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นข้อมูลต่อจากนี้ไปถ้าเกิดว่ามันมีอะไรที่ผมอาจจะพูดคาดเคลื่อนไปตัวเลขหรือสถิติ หรืออะไรก็ตามที่มันอาจจะคาดเคลื่อนไปนิดๆหน่อยๆนะครับเพราะว่าบางทีผมอาจจะจำไม่ได้นะครับผมหรือว่าผมไม่ได้เลคเชอร์ไว้ผมไม่ได้ตั้งใจที่จะมาทำคลิปนี้ด้วยแต่ว่าแหมอารมณ์มันได้อารมณ์มันได้ก็เลยขอหน่อยนะฮะขอมาพูดหน่อยนะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงบางจังหวะผมอาจจะลุกไปฉี่ <laughs> ประมาณนั้นก็ต้องขออภัยด้วยนะครับแล้วก็ต้องขออภัยแฟนบอลทีมอื่นด้วยนะครับอย่าหมั่นไส้กันเลยนะผมขอลองหน่อยฮะขอมาเป็นแบบแนวเมาส์มอยแล้วกันนะนี่ขึ้นรูปเกมรูปทีม full แมนยูมาเพื่อกันว่างครับจะได้พูดถึงนักเตะแต่ละคนไปเลย จะมาบอกว่าตัดเกรดนักเตะแต่ละคนมันก็ไม่เชิง เพราะว่าเป็นการบ่นเป็นการเมาส์มอยสไตล์ผมเองแล้วกันนะผมอาจจะแบบพูดอะไรที่แบบเป็นตัวของตัวเองแล้วกันนะทุกคนนะอ่ะมาดูกันทีละคนดีกว่าครับคือเมื่อคืนนี้แมนยูชนะอาร์เซนอล 3-0 ใช่ไหมเอ้ย 3-1 3-1 ก็พออาร์เซนอลแพ้เป็นเกมแรกนะครับหลังจากเปิดฤดูกาลนะฮะ5นัดเนี่ยชนะรวดนะครับผมนัดนี้แพ้แล้วนะครับผมแล้วก็แมนยูหลังจากที่เปิดฤดูกาล2นัดแพ้รวดนะครับก็กลับมาคืนฟอร์มเก่งนะฮะ4นัดชนะรวดนะครับอ๋อบอกอีกทีนึงอย่าหมั่นไส้ผมนะ <laughs> อย่าหมั่นไส้ผมขอแบบมาเมาส์มอยแล้วกันนะจริงๆตั้งใจทำคลิปอื่นแต่ว่าอารมณ์มันได้บางทีผมชอบที่จะเอาควันหลงจากฟุตบอลในชีวิตจริงเนี่ยไปใส่ในคลิปเกมนะแต่วันนี้ขอมาพูดเรื่องฟุตบอลชีวิตจริงเต็มๆเลยนะฮะโดยมีภาพเกมประกอบแล้วกันนะครับอ่ะอันนี้เป็นชุด 11 ตัวจริงที่ลงเล่นเมื่อคืนของแมนยูนะฮะผมขอเปลี่ยนลุคชอก่อนมาเลเซียยังไม่ได้ซื้ออ่ะขอซื้อมาเลเซียแป๊บนึงมาเลเซียซื้อมาก่อนโอเคคาเซมิโร่ 300,000 ว่ะอ่ะซื้อมาหน่อยซื้อมาหน่อยซื้อเลยทีมล้นทีมเต็มครับเอาวาบิสก้าออกไปก่อนนะมาซิยาวเจ็บนะเอาไปก่อนนะโอเคแรดฟอร์ดเอาลงเป็นตัวจริงนะครับอ่ะนี่คือ line up เมื่อคืนนี้นะครับผมขอพูดทีละคนแล้วกันนะทุกคนนะบอกก่อนนะผมไม่ได้มาแบบตัดเกรดนะแต่ว่าผมจะพูดในสไตล์ของตัวเองแล้วกันนะผมอาจจะให้คะแนนของตัวเองแล้วกันนะที่แบบมีในใจนะฮะทุกคนจริงๆเนี่ยถ้าเป็นอารมณ์แบบนี้เนี่ยเรามักจะไปพูดกับเพื่อนไปคุยกับเพื่อนนะฮะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมเหงาเหลือเกินผมก็เลยมาทำคลิป <laughs> คุยกับคนดูแล้วกันนะไม่ได้ stream แต่ว่าผมว่าเดี๋ยวผมจะไล่ไปอ่านคอมเมนต์แล้วกันนะว่าคิดเห็นยังไงนะครับผมแฟนทีมอื่นก็อย่าหมั่นไส้แล้วกันนะครับดาบิด DKR เอาทีละคนนะเริ่มกันที่ดาบิด DKR ก่อนนะฮะ DKR เนี่ยเอาที่แบบผมจำได้นะถ้ามันขาดจังหวะไหนไปก็ต้องขออภัยด้วยนะทุกคนนะเท่าที่ผมจำได้นะครับผมแทบจะไม่มีความผิดพลาดให้เห็นเลยสำหรับดาบิด DKR วันนี้นะฮะถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีลูกเซฟอะไรเยอะแยะมากมายนะครับเป็นเพราะว่ากองหลังของแมนยูเนี่ยทำหน้าที่ได้ดีนะฮะแน่นปึกนะกองหลังยุคนี้ถือว่าทำได้ดี back four ชุดนี้นะครับผมก็เลยอาจจะไม่ค่อยมีตัวปั้นเหมือนเมื่อก่อน <laughs> ก็เลยไม่ค่อยไปโชว์ฟอร์ม แต่มีจังหวะที่เซฟสำคัญนะฮะลูกโขกของกาเบรียลมาเจลานี่นะครับผมลูกนั้นก็สำคัญ แล้วก็อีกลูกหนึ่งที่ผมจำได้นะ เป็นลูกที่กาเบรียลมาเจลานี่เนี่ย speed ไปริมเส้นนะครับแล้วก็กึ่งยิงกึ่งผ่านไปนะฮะมุมนั้นน่ะถ้าเกิด DKR ไม่ปัดนะผมว่าอาจจะทะลุเข้าไปข้างในนะฮะมีตัวคอยเข้าฮอตอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็จังหวะลูกเซฟเนี่ยเหมือนจะปัดออกหลังไปนะถ้าดูวิถีบอลเนี่ยคือมันจะเข้ากรอบด้วยนะฮะเขาเสียวเหมือนกันว่าจะเป็นการปัดเข้าตัวเองหรือเปล่านะฮะมุมนั้นอ่ะใครจะจำได้ไหมอันนั้นอ่ะผมว่าสำคัญถ้าจะบอกว่าถามว่าให้กี่คะแนนผมให้7แล้วกันอ่ะผมให้7แล้วกันนะ ลองให้คะแนนดูนะเอาขำๆสนุกสนุกนะฮะผมให้7แล้วกันนะดาบิด DKR ครับลิซันโดมาร์ติเนสพูดถึงมาร์ติเนสเนี่ยโชว์ฟอร์มได้ดีนะฮะถ้าเกิดอย่างเป็นทางการเนี่ยมาร์ติเนสได้ Man of the Match มา2นัดติดใช่ป่ะแมตช์นี้ก็ถือว่าทำหน้าที่ได้ดีนะครับผมแล้วก็ส่วนหนึ่งนะครับอาจจะมาจากที่แท็กติกของเทนฮากได้วางไว้แหละสกอตแม็กโทมิเน่เนี่ยลงมาช่วยลูกกลางอากาศได้บ่อยนะครับได้หลายครั้งนะครับผมแล้วก็มาร์ติเนสเนี่ยสังเกตเห็นว่าจุดเด่นของเขาไม่ใช่แค่เรื่องเกมรับอย่างเดียวนะฮะจังหวะทะลุทะลวงจังหวะออกบอลเนี่ยมีความแม่นยำด้วยนะฮะมีจังหวะมีช็อตหนึ่งที่ยกบอลข้ามหัวด้วยนะจังหวะสวนกลับจังหวะนั้นก็เกือบจะได้ประตูเหมือนกันนะฮะมีอยู่ช่วงหนึ่งช่วงต้นเกมเนี่ยกาเบรียลเชซุสถือว่าสร้างความปั่นป่วนให้ได้เยอะเลยนะครับทั้งมาร์ติเนสแล้วก็วารานนะเกือบโดนเล่นงานเหมือนกันนะฮะแล้วก็จริงๆมันจะมีจังหวะหนึ่งที่เสียประตูนะเสียประตูที่ ซาก้าเนี่ยยิงประตูยิงดาบ2ซ้ำไปได้ใช่ปะลูกนั้นเนี่ยจะว่าไปก็เขาเข้าไปสกัดหรือมันบอลเหมือนจะลอดหว่างขาไปหรือเปล่าแต่มันก็สุดเหยียดจริงๆนะตรงนั้นสุดเหยียดจริงๆสุดความสามารถจริงๆนะฮะสิ่งสำคัญที่ชอบมาร์ติเนสก็คือความทุ่มเทนะนักเตะอเมริกาใต้นี่คือโอ้โหถวายหัวเล่นแบบถวายวิญญาณเลยอะมันมีอยู่ลูกหนึ่งที่ช็อตหนึ่งที่ผมจำได้นะคือเปิดมาทางด้านซ้ายเป็นเชซุสเอ้ยเป็นมาจิเลนี่ไหมจะทำไม่ผิดนะคือเปิดมาแล้วบอลมันไปโดนคานนะฮะฝั่งของมาร์ติเนสเนี่ยก็วิ่งตามนักเตะอาร์เซนอลไปแบบว่าไม่ยอมให้ขึ้นน่ะแบบเผื่อว่าบอลมันจะหล่นลงมาเนี่ยจากคานอีกทีนึงนะฮะขึ้นขี่ขึ้นคล่อมกันโอ้โหสุดๆผมอาจจะไม่มีภาพไปดูทุกคนนะติดลิขสิทธิ์นะผมจะพูดตามภาพที่ผมจำได้แล้วกันนะเอาเป็นว่าชอบในความทุ่มเทนะถ้าให้คะแนนผมก็ให้7แล้วกันอะมาตรฐานไว้ก่อนมาตรฐานทีมชนะอะให้7แล้วกันนะลาเฟลวาลานเนี่ยถือว่าทำผลงานได้นิ่งแล้วก็ยืนตัวจริงคู่กับมาร์ติเนสมาต่อเนื่องเลยนะครับทำให้กัปตันแฮร์รี่เนี่ยคือนั่งยาวเลยนะวาลานเนี่ยคือผมว่าหลายคนก็คงคิดเหมือนกันนะฮะว่าจับคู่กับมาร์ติเนสแล้วเนี่ยมันลงตัวนะฮะวาลานมีจุดเด่นในเรื่องของการเล่นลูกกลางอากาศลูกนิ่งเนี่ยช่วยมาร์ติเนสได้ดีพอสมควรนะฮะและจุดที่ผมเห็นแบบสังเกตเห็นได้อย่างชัดเจนสำหรับวาลานวันนี้นะครับคือจับคาเบียเชซุสได้อยู่หมัดเลยนะครับผมมันมีลูกทุ่มลูกเหวี่ยงแบบโอ้โห เต็มที่จริงๆนะตัวสูงกว่าได้รูปร่างด้วยได้รูปร่างด้วยนะฮะเวลาประกบแต่ว่าความคล่องแคล่วของเคซุสนี่คือยังอันตรายสุดๆจังหวะดูดบอลจังหวะดึงบอลเหลี่ยมบอลถึงแม้ว่าแกจะตัวไม่ใหญ่นะฮะแต่ว่าเหลี่ยมบอลแกดีมากนะเชซุสอันตรายมากอันตรายมากนะครับผมเสียดายแมนซิตี้ปล่อยมาโอ้โหตัวนี้สุดยอดแต่อาจจะแบบก็ว่ากันไป <laughs> แต่วารานคือทำได้ดีวันนี้ทำได้ดีแล้วก็นิ่งมีความนิ่งนะครับอาจจะมีบางครั้งที่จ่ายบอลพลาดนิดๆหน่อยๆนะจะมีออกบอลพลาดนิดๆหน่อยนะฮะแต่ว่าภาพรวมก็ยังถือว่าทำได้ดีนะผมอาจจะไม่ได้สังเกตวารานอะไรมากแต่ว่าสังเกตจุดที่เขาจับตายเคซุสเนี่ยคือแบบ ดังเหวี่ยงทั้งล็อกถ้าเป็นแม็กควายเอาล็อกคอไปแล้ว โอเคถ้าให้คะแนนล่ะผมเอาส่วนตัวผมนะผมให้7 มาตรฐานผมให้7แล้วกันยังให้7เหมือนเดิมนะครับถ่ายแล้วมาเลเซียมาดูแบ็กซ้ายฮะมาเลเซียถ้าเกิดสังเกตช่วงแรกเนี่ยโดนซาก้าเล่นงาน 2-3 จังหวะเลยนะฮะแตะกระชากแตะไปเส้นหลังแล้วหลุดได้หลุดคือก็ได้หลุดไปก็ดีที่แบบไม่ตามไปเสียบอะไม่งั้นอาจจะโดนจุดโทษหรือโดนใบเหลืองใบแดงได้นะครับซึ่งจุดนี้เนี่ยน่าเป็นห่วงน่ากลัวในช่วงต้นเกมนะครับผมแต่พอเล่นไปสักพักหนึ่งพอเข้าสู่ช่วงพักครึ่งนะฮะช่วงครึ่งหลังแล้วก็ช่วงท้ายเนี่ยทำได้ดีนะฮะสู้กับซาก้าได้อยู่นะฮะแล้วก็บางจังหวะลูกขยันลูก passion เนี่ยแกมาเต็มอยู่แล้วนะฮะบอลจะออกแดนหลังเนี่ยคือไปสกัดมาแล้วโดนซาก้าเตะไปโดนเรียกใบเหลืองซาก้าได้แต่ก็เสียวเจ็บเหมือนกันนะจังหวะนั้นนะที่มุมธงอ่ะอันนั้นก็น่าประทับใจในความทุ่มเทของนักเตะใหม่นะครับผมสายเลือดใหม่นะคือสังเกตว่านึกภาพไปถึงลุคชอถ้าเกิดเป็นลุคชอจะทำได้แบบนี้หรือเปล่ามันอาจจะคนละแนวกันคนละแนวกันนะแต่ว่าความทุ่มเทนี่คือยกให้เลยปรบมือให้เลยนะครับสำหรับมาเลเซียแต่ก็อย่างที่บอกช่วงต้นเกมเนี่ยอาจจะมีบ้างนะครับผมที่ จับซาก้าไม่อยู่นะ ก็ถ้าให้คะแนนมาตรฐานตามที่หลายคนพูดถึงไว้นะครับว่ามาเลเซียเนี่ย passion มาเต็มๆนะฮะความดุดันความทุ่มเทเนี่ยสุดๆนะครับผมแต่ว่าถ้าตัดคะแนนก็จะเป็นช่วงต้นเกมนะฮะที่เอาชนะซาก้าไม่ได้นะครับผมถ้าให้คะแนนผมให้6แล้วกันส่วนตัวผมนะผมให้6แล้วกันนะครับไทเรลมาเลเซียนะครับต่อมาครับแบ็คขวาดิโก้ดาโลก็ยึดตัวจริงต่อเนื่องเลยนะครับแบ็คขวาก็อาจจะยาวๆทั้งฤดูกาลหรือเปล่านะครับ <laughs> วันวิสาก้าก็ยังไม่ย้ายนะสรุปก็แมนยูก็ยังไม่ได้แบ็คขวาตัวใหม่นะฮะดาโลก็ มันมีบางช่วงอ่ะผีเข้าผีออกอ่ะบางทีแกก็เปิดบอลแบบไปนู่นดาวอังคาร แต่ว่าผมเห็น passion ตั้งแต่นัดที่แล้วแล้วนะนัดที่แล้วที่แบบว่าเจอกับเลสเตอร์ซิตี้นะครับเอาชนะเจมี่วาร์ดี้ได้ในหลายจังหวะเนี่ยก็แบบโอ้โหแกแบบทุ่มเทสุดๆนะครับผมแล้วแมตช์นี้ถ้าภาพรวมนะฮะถือว่าเกมรับก็ยังรักษามาตรฐานนะเหมือนกับ 2-3 แมตช์ที่ผ่านมานะครับผมแต่มันมีจังหวะหนึ่งที่ แมนยูเสียประตูนะฮะก็เป็นจังหวะที่เขาหุบเข้ามาช่วยสกัดใช่ป่ะทำตามหน้าที่แหละครับแต่ว่าเหลี่ยมบอลเนี่ยไปสกัดเข้าซาก้าไปถึงซาก้าแล้วก็ซาก้าก็ซ้ำดับ2ไปอันนั้นคือลูกเสียประตูอันนั้นก็ช่วยไม่ได้เนาะ ถ้าให้คะแนนดาโลผมให้6แล้วกันผมให้6แล้วกันถ้าส่วนตัวผมให้6นะโอเคคนต่อมาครับผมร่างทองเลยสกอตแม็กโทมิเนหรือแม็กทอมนะครับโอ้โหเหมือนนักเตะแมนยูนี่คือไม่ใช่แค่แมนยูหรอกอุ้ยอุ้ยหลุดปะวะ ถ้าเกิดมีนักเตะใหม่เข้ามาที่จะแทนที่ตัวเองอ่ะเหมือนจะมีแรงผลักดันนะถ้าเกิดจำไม่ผิดนะมันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ลุคชอฟอร์มแผ่วไปนะครับผมแล้วก็แมนยูก็ซื้ออเล็กซ์เตเลสมานะครับพอซื้อเตเลสมาปุ๊บโอ้โหเหมือนเรียกฟอร์มเก่งของลุคชอกลับมาเลยนะครับแล้วแม็กโทมิเน่ก็เหมือนกันนะคือตั้งแต่ซื้อคาเซมิโร่มานี่คือแบบร่างทองกำเนิดเนี่ยตอนนี้4ดาวนะอาจจะเป็น5ดาว <laughs> ก็ว่าไปเฮ้ยแต่ฟอร์มดีจริงๆฟอร์มดีจริงๆอาจจะเป็นเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเขาอาจจะได้รับบทบาทเป็น box to box เนี่ยคืออาจจะเป็นตัวที่แบบพาบอลขึ้นไปด้วยหลายคนด่าเพราะว่าพาเสียบอลง่ายออกบอลเสียบอลง่ายพาบอลขึ้นไปเองแบบตะบี้ตะบันดันทุลังพาบอลขึ้นไปเองแล้วเสียบอลอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเทนฮากปรับให้เขาเนี่ยเน้นกับเกมรับมากกว่านะครับโดยเฉพาะจังหวะที่ลงไปช่วยในกรอบเขตโทษนะครับผมแล้วก็ลงไปช่วยลูกกลางอากาศลูก set piece ช่วยมาร์ติเนสนะครับผมทำให้ฟอร์มเก่งของแม็กโทมิเน่ที่มีความดุดันอยู่แล้วเนี่ยแล้วตัวใหญ่รูปร่างสูงใหญ่อยู่แล้วนะครับเล่นสไตล์นี้เนี่ยมันเหมาะเหลือเกินนะครับผมทำตามหน้าที่ทำตามแทคติกได้สุดยอดจริงๆนะครับสำหรับสกอตแม็กโทมิเน่นะครับผมเล่นดีหลายนัดแล้วคาเซมิโร่ยังไม่ได้เป็นตัวจริงเลยอ่ะเพราะว่าแม็กโทมิเน่นี่คือเล่นดีอ่ะจังหวะเก็บกวาดจังหวะมันมีช็อตหนึ่งที่โดนใบเหลืองอ่ะไอช็อตที่โดนใบเหลืองอ่ะเหวี่ยงเป็นมวยปล้ำ WWE เลยนะ <laughs> สุดยอดดุดันจริงๆแต่ช่วงท้ายสังเกตนะช่วงท้ายพอถ้าจำไม่ผิดตอนคาเซมิโร่ลงมานะครับผมก็จะมีจังหวะที่เขาเหมือนจะผ่อนแล้วล่ะเหมือนเกมรับจะผ่อนและพาเหมือนจะกลับมาเล่นสไตล์เดิมนิดนึงอ่ะคือแบบพาบอลขึ้นไปเองนะฮะแล้วก็เสียบอลเนี่ยจังหวะแบบนั้นก็มีบ้างในช่วงท้ายเกมนะครับผมแต่ภาพรวมโอ้โหผมว่าถ้ารักษาฟอร์มเก่งแบบนี้อย่างต่อเนื่อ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 งนะคาเซมิโร่นี่ยังไงเนี่ยให้ยืนคู่กันเหรอเกมรับ2ตัวเลยเหรอหรือยังไงนะครับผมยังคิดภาพไม่ออกเหมือนกันนะถ้าแม็กทอมฟอร์มดีขนาดนี้นะครับผมจัดเต็มจริงๆสำหรับแม็กโทมิเน่ถ้าให้คะแนนส่วนตัวผมนะผมไม่ได้เวอร์วังนะคือตอนที่แบบเขาเล่นไม่ดีเราก็ตำหนิกันนะครับผมแต่ตอนที่เขาเล่นดีถ้าเกิดเป็นส่วนตัวผมให้คะแนนนะมันมีความผิดพลาดช่วงท้ายเกมนิดเดียวที่แบบว่าพาบอลขึ้นไปเองอ่ะแบบอยากจะพาบอลขึ้นไปเองทำเกมขึ้นไปเองแล้วเสียบอลก็มีบ้างนิดหน่อยนะครับผมแต่ถ้าเกิดส่วนตัวผมนะเอาความทุ่มเทเอาความชอบผมนะผมให้9เลยฮะแมตช์นี้ผมให้9เลยครับสกอตแม็กโทมิเน่ครับสุดยอดอันนี้คือความรู้สึกส่วนตัวล้วนๆนะทุกคนนะใครอาจจะหลงเข้ามาดูแบบว่าผมเป็นแนวกูรูแนววิเคราะห์ไม่ใช่นะทุกคนนะคืออันนี้คือแบบอารมณ์คนดูบอลคนเล่นเกมคนดูบอลแล้วแบบอารมณ์ร่วมเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นสถิติบางอย่างหรือ action หรือว่าอะไร moment ในสนามบางอย่างผมอาจจะจำไม่ได้หมดนะนี่ผมใช้ความจำอย่างเดียวเลยนะบางทีมันก็เลือนลางนะตอนนี้ก็แบบเกือบจะเที่ยงแล้วในตอนที่ทำคลิปนะตอนแรกว่าจะทำคลิปตั้งแต่แบบบอลจบเลยนะแต่ว่ามันดึกมากมันเสียงมันดังนะลูกนอนอยู่ อ่ะโอเคคริสเตียนอิลิกเซนฟอร์มนี้ผมว่ายังได้ลงสนามต่อเนื่องเลยเป็นตัวปั้นเกมที่ตัวเก็บบอลที่ดีมาก แต่มีอยู่ช่วงต้นเกมนะที่อิลิกเซนเนี่ยได้บอลแล้วเป็นมาตินโอเดการ์ดนะครับเข้ามาเข้าปะทะจากด้านหลังนะครับผมแล้วก็เสียบอลไปนะครับผมแล้วสุดท้ายเป็นซาก้าไหลให้กับมาติเลนี่นะครับผมหลุดเข้าไปยิงแล้วบอลเข้าประตูไปแล้วนะครับได้สกอร์ไปแล้วนะครับผมแต่ว่าต้องดู VAR ตอนแรกเนี่ยพอเทนี่นะผู้ตัดสินเนี่ยให้ประตูไปแล้วนะครับผมแต่ว่าผู้ตัดสิน VAR เนี่ยให้เช็ค VAR นะฮะจนกระทั่งพอเทนี่ไปดู VAR ใช่ปะแล้วก็โดนลิฟไปนะครับเพราะว่ามองว่าเป็นโอเดการ์ดเนี่ยเข้าไปกระแทกด้านหลังของเอริกเซนนะครับผมทำให้เสียเหลี่ยมแล้วไม่โดนบอลด้วยนะขาของโอเดการ์ดไม่โดนบอลด้วยนะครับแต่บอลไปเข้าทางซาก้าจ่ายให้กับมาเจเลนี่นะถ้าผมจำจังหวะผิดขออภัยนะทุกคนนะแต่สุดท้ายจังหวะนี้เนี่ยก็ไม่เสียประตูนะแมนยูนะโชคดีไปนะครับผมแล้วถามว่าเป็นความผิดพลาดของเอริกเซนไหมก็ไม่เชิงนะเป็นจังหวะบอลเป็นเหลี่ยมบอลตรงนั้นด้วยนะครับผมถ้าจะตัดคะแนนตรงนี้คงไม่ตัดสำหรับผมนะแล้วมีความนิ่งนะฮะจ่ายบอลแม่นยำมากนะครับผมถึงแม้ว่า ไม่ได้สายดุดันไม่ได้สายขยันเหมือนกับตัวอื่นนะฮะแต่ว่าเอริกเซนนี่คือพอได้จับบอลได้วางบอลแล้วคืออันตรายสุดๆนะครับผมแล้วเขาจะได้แอสซิสต์ไปด้วยนะครับผมจังหวะท้ายเกมที่ลูกที่3นะฮะที่ปิดกล่องนะครับผมจังหวะหลุดไปสวนกลับของแมนยูเนี่ย คือก็ประคองวิ่งประคองมากับแรดฟอร์ดนะฮะดูแรดฟอร์ดอยู่ในไลน์หรือเปล่านะครับผมถ้าเป็นคนอื่นอาจจะยิงเองไปแล้วแต่นี่เป็นเอริกเซนนะครับผมเห็นกับทีมต้องมาก่อนนะฮะจ่ายให้กับแรดฟอร์ดแล้วไม่ล้ำหน้าด้วยนะครับจังหวะนั้นสุดยอดจริงๆนะฮะเอริกเซน ในช่วงครึ่งแรกเหมือนจะเกือบยิงเข้าด้วยนะเฉียวไปนิดนึงเฉียวไปนิดนึงนะครับผมแล้วก็จังหวะการเชื่อมเกมการต่อบอลนี่คือเนียนตาจำไม่ได้ว่ามีจ่ายพลาดบ้างหรือเปล่านะต้องไปดูสถิติแบบยังเป็นทางการนะแต่ถ้าที่ผมจำได้นี่คือเหมือนจะไม่มีความผิดพลาดในการออกบอลในการจ่ายบอลเลยนะครับผมอันตรายสุดๆนะครับสำหรับอีริกเซนถือว่าทำได้ดีนะครับอีริกเซนถ้าให้คะแนนส่วนตัวผมนะให้คะแนนนะทำหน้าที่ของเขาได้ดีนะผิดกับ2นัดแรกที่แบบว่าโดนจับไปเล่นเป็น false nine แล้วแบบโอ้โหเล่นไม่ออกนะไม่ได้แบบตำแหน่งที่ตัวเองถนัดนะฮะพอมาได้ลงล็อกแป๊บแล้วเนี่ยโอ้โหโชว์ฟอร์มได้ดีนะครับสำหรับอีริกเซนถือว่าเป็นการเซ็นสัญญาที่คุ้มค่าที่สุดไหมเซ็นฟรีด้วยนะครับผมสำหรับอีริกเซนผมให้ 8 แล้วกันอะถ้าส่วนตัวนะผมให้ 8 แล้วกันนะครับอีริกเซนถ้าขาดคนนี้นี่คือรูปเกมของแมนยูอาจจะไม่ใช่เหมือนเมื่อคืนนี้ก็ได้นะครับมิดฟิลด์อีกคนนึงนะครับผมกัปตันทีมฮะบรูโน่ แฟร์นันเดส ผมว่าบางคนเนี่ยอาจจะมองว่าบรูโน่เล่นจังหวะยากเกินไปบางจังหวะเนี่ยคือส่งยากบ้างนะครับแล้วก็มีเล่นเสียวบ้างแบบยากจนเกินไปบางทีบางจังหวะอาจจะทำให้ทีมเกือบเสียประตูก็มีเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าสิ่งที่ผมชอบเลยนะไม่รู้ว่ามันต้องมีบางคนสังเกตแหละฮะคือเขาเป็นคนที่ขยันที่สุดในทีมอะเอาถ้าผมมองแล้วนะเขาเป็นคนที่วิ่ง pressing วิ่งบี้วิ่งบดวิ่งกดดันกองหลังหรือว่าพวกมิดฟิลด์ของอาร์เซนอลได้แบบผมว่าเป็นตัวที่ขยันที่สุดอะคุณสังเกตดิเบอร์8วิ่งบี้วิ่งหูวิ่งตามหลังวิ่งกระแทกสุดยอดวิ่งกดดันถ้าผมจำไม่ผิดนะบรูโน่ก็เป็นหนึ่งในคนที่ วิ่งช่วยกดดันแรมสเดลด้วยนะครับผมแล้วก็ลูกนั้นเกือบจะจ่ายให้กับโรนัลโดได้เข้าฮอตด้วยนะเกือบจะได้ลูกที่4นะลูกนั้นนะคือผมชอบสุดๆคือชอบจังหวะเขาขยันมากนะฮะวิ่งไม่มีหมดนะผมว่าในเกมนี้ต้องปรับ stamina ให้หน่อยใส่ stamina เยอะๆหน่อยตอนนี้ผมยังไม่ได้อัพนะเท่าไหร่วะเนี่ย84ยังไม่ได้อัพเยอะนะครับเนี่ยเวล11ก็จริงแต่ยังไม่ได้อัพ stat นะครับผมว่าเนี่ยชอบตรงนี้แหละชอบในความทุ่มเทชอบในความขยันแต่บางทีมันก็เป็นดาบสองคมนะไอ้เรื่องความทุ่มเทความขี้บ่นของเขาบางทีมันทำให้อาจจะ บรรยากาศในทีมอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ด้วยนะครับผม <laughs> ไปอะไรก็บ่นบ่นบ่นด่าตลอดนะ เรื่องของการออกบอลยังไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่บางจังหวะอาจจะเล่นยากเกินไปนะครับผมแต่ก็ได้1 assist นะครับผมจากการจ่ายทะลุช่องให้กับแรดฟอร์ดที่หลุดเข้าไปนะซึ่งลูกนี้เนี่ยจ่ายยากเหมือนกันนะแทงทะลุช่องตรงจุดตรงกลางระหว่างคู่เซนเตอร์ของอาร์เซนอลเนี่ยจ่ายแม่นนะครับผมแล้วก็มีจังหวะจ่ายแบบจ่ายปันก้อยลูก side อะไรเนี่ยอันตรายนะผมอาจจะจำช็อตไม่ได้ในความทรงจำผมนะแต่ว่าภาพรวมเนี่ยดีนะฮะผมชอบตรงที่เขาขยันมากๆวิ่งวี่วิ่งบทถ้าเกิดคุณไปดูแบบย้อนหลังนะไปดูย้อนหลังแล้วดูแบบต้องดูแบบเต็มเกมถึงจะเห็นนะดูแบบไฮไลท์อาจจะไม่เห็นถ้าเกิดใครไม่ได้ดูเต็มแมตช์อาจจะไม่เห็นว่าบูโน่วิ่งไล่วิ่งขยันขนาดไหนคุณต้องดูแบบเต็มแมตช์แล้วดูว่าสังเกตที่จังหวะแมนยู pressing เนี่ยคือบูโน่เบอร์8เนี่ยวิ่งตลอดเลยนะวิ่งตลอดทั้งเกมเลยนะครับผมโอเคถ้าเกิดส่วนตัวผมให้เท่าไหร่ผมให้9เลยบูโน่นี่ให้9ใช่ป่ะแม็กโทมิเนนี่ให้9ให้เพราะว่าความทุ่มเทความขยันความ pressing ของเขานะครับผมสุดยอดต่อมาครับผมปีกซ้ายซานโชถ้าถามว่าคนที่เงียบที่สุดผมว่าน่าจะเป็นซานโชแมตช์เนี่ยซานโชเนี่ยคืออาจจะบอลอาจจะไม่ได้มาทางซ้ายมากนักพอไปแล้วอาจจะมีตันๆบ้างนะครับสำหรับซานโชเนี่ยเงียบไปหน่อยอาจจะเงียบไปหน่อยนะฮะมีจังหวะลากเลื้อยไปบ้างนะครับผมแต่ก็ มีค่อยๆหายไปหายไปค่อยๆเงียบไปเงียบไปนะครับผมอาจจะเป็นเพราะว่าเป็นกระแสของเกมด้วยแหละกระแสของเกมในบางจังหวะด้วยแหละบางทีอาจจะไปเข้าทางขึ้นทางแอนโทนีบ้างนะครับผมหรือบางทีอาจจะรอสวนกลับบ้างนะครับผมก็ค่อยๆหายไปแล้วก็โดนเปลี่ยนตัวออกไปถ้าซานโชเนี่ยผมให้ 5 แล้วกันให้ 5 แล้วกันเพราะว่าบอลอาจจะไม่ได้ไปทางเขามากนักนะครับแล้วก็อาจจะเงียบๆหายไปคือแมตช์ไหนที่เขาเล่นดีก็จะดีไปเลยเด่นก็เด่นไปเลยแมตช์ไหนเงียบก็เงียบแบบนี้แหละครับแมตช์นี้ผมให้ซานโช5 แล้วกัน5 แล้วกันนะผมไม่ให้ทศนิยมนะ7 5 5.5 ผมให้เป็นเลขกลมๆเลยนะ5 6 7 8อย่างนี้ไม่มีจุดแล้วกันนะผมให้ 5 แล้วกันนะซานโชนะครับแอนโทนีหรือแอนโทนีนะครับผมมาเดบิวต์ได้อย่างสุดยอดนะครับเปิดตัวแมตช์แรกกับแมนยูเนี่ยก็ทำได้1ประตูนะครับผมแต่ลูกนี้เนี่ยต้องชมทีมเวิร์คของแมนยูนะฮะต่อบอลมาหลายจังหวะเลยนะครับมีส่วนร่วมกับประตูนี้หลายคนเลยนะครับก่อนที่จะมาจบที่แอนโทนีนะครับแล้วก็ต้องชมแรชฟอร์ดด้วยนะจ่ายลูกนี้ให้กับแอนโทนีด้วยนะครับผมบางคนบอกว่าโอ้ก็ใช่สิก็รอยิงเพื่อนส่งให้ยิงแบบนั้นเป็นใครใครก็ยิงเข้า ผมจะบอกก่อนนะผมไม่ใช่ ผมไม่ใช่คนดูบอลสายล้ออาจจะมีบ้างเซลๆหยอกๆอะไรเงี้ยแต่ไม่ได้แบบไปล้อทีมอื่นไปแซวทีมอื่นผมไม่ใช่สายล้อสายแซวนะครับเพราะฉะนั้นใครที่เป็นแฟนบอลทีมอื่นหรือใครที่ไม่พอใจใครที่แบบไม่ชอบแมนยูมาดูคลิปนี้ก็ล้อได้แซวได้ครับผมหมั่นไส้ได้ผมไม่ได้แบบโกรธเคืองกลับหรือว่าต้องไปล้อกลับหรืออะไรนะผมไม่ใช่สายนั้นอยู่แล้วนะผมดูบอลแบบทีมเราที่เราดูอยู่เนี่ยเตะกับใครมากกว่าผมไม่ได้ไปเจาะจงว่าผมจะต้องเป็นอริหรือว่าผมต้องไม่ชอบทีมไหนไม่มีนะฮะแต่เราไม่ได้แบบว่าเป็นศัตรูในทางแบบอารมณ์หรือว่าทางแบบโอ้โหต้องเอามาล้อเอาอะไรไม่มีนะผมพูดไปเรื่องไหนเนี่ยแอนโทนี่ <laughs> นะครับผมต้องบอกว่าแกมาด้วยความแบบฮึกเหิมต้องใช้คำว่าฮึกเหิมสุดๆนะฮะดูสีหน้าอารมณ์ของแกแล้วแบบโอ้โหแกแล้วกล้าเล่นกล้าเปิดตัวนะฮะมีจังหวะที่แบบว่าเนี่ยสับขาหลอกเยอะ <laughs> เจอกับซินเชนโก้ก็ มีเหวี่ยงขาหลอกเล่นด้วยความมั่นใจเล่นด้วยความโชว์เก๋าโชว์แบบเหมือนพยายามให้โลกรู้ว่าข้ามาแล้วเพื่อเหมือนให้โลกรู้ว่าข้าพร้อมที่จะเล่นให้กับสีเสื้อนี้เล่นให้กับตาสโมสรนี้พอยิงได้แกสะใจวิ่งไปสะใจกับแฟนบอลอาร์เซนอลด้วยโดนจนผู้ตัดสินเตือนเลย ดีไม่โดนใบเหลืองจังหวะนั้น <laughs> แต่ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับผมแล้วก็มีจังหวะหนึ่งที่ลงมาช่วยเกมรับด้วยนะครับผมนี่แหละฮะปีกที่ดีต้องลงมาช่วยเกมรับด้วยนะครับผมลงมาช่วยแบ็คด้วยนะช่วยดาโลได้ double team ดาโลได้ดีนะครับผมแต่ก็โดนเปลี่ยนตัวออกไปเพราะว่านี่เป็นแมตช์แรกอ่ะพวกมาซ้อมกับแมนยูได้แค่2แมตช์เนี่ยไอ้2วันเองนะลงไปตัวจริงนี่ก็ถือว่าก็ถูกแล้วล่ะที่ลงเป็นตัวจริงนะดีกว่าอีลังกานะอ่ะโอเคถ้าแอนโทนีนะฮะบางคนอาจจะมองว่าโอ้โหนี่เปิดตัวทำประตูแรกได้เลยนะครับผมแต่ว่าไอ้เรื่องใจไอ้เรื่องหัวใจแกเต็มเปี่ยมอยู่แล้วนะครับผมถ้าให้คะแนนส่วนตัวนะผมให้7แล้วกันถึงแม้ว่าจะทำประตูได้1ประตูนะผมให้7แล้วกันนะฮะอาจจะต้องใช้เวลาให้เวลาเขามากกว่านี้นะครับผมกล้ายิงชิปยิงปั่นตัดเข้ามาแล้วหักเข้าซ้ายยิงปั่นโค้งอันนั้นอาจจะหลุดกรอบไปเยอะเลยนะฮะแล้วก็ลูกชิปไกลใส่แรมสเดลนะ แต่ก็บอลมันย้อยไปหน่อยไม่งั้นอาจจะได้ลุ้นนะฮะคือเห็นความกล้าเล่นของเขาแล้วนะครับอาจจะมีเวลาในสนามน้อยไปหน่อยนะ ถ้าได้เล่นเต็มเกมผมว่าอาจจะได้เห็นอะไรมากกว่านี้นะครับผมแต่ก็อย่างที่ว่าแหละตามแท็กติกนะอ่ะ7นะฮะผมให้7แล้วกันนะครับสำหรับอะไรนะแอนโทนีนะถ้ามีทศนิยมผมอาจจะให้ 7.5 ตอนนี้ผมให้7แล้วกันส่วน Man of the Match ยังเป็นทางการนะครับผมมาคัสแรดฟอร์ดบางคนก็บอกว่าร่างทองยิง2ประตูจ่าย1ประตูผิดหูผิดตากับแมตช์ก่อนหน้านี้นะฟอร์มของทีมเนี่ยดีขึ้นดีขึ้นนะฮะแต่แรดฟอร์ดเนี่ยแมตช์ที่เจอเลสเตอร์กับแมตช์ก่อนหน้านี้ 2-3 แมตช์ย้อนไปเนี่ยคือถึงแม้ว่าเขาจะเป็นตัวจริงต่อเนื่อง6นัดติดเลยนะแต่ว่ามันจะมีบางนัดที่หลายคนก็ยังบอกว่าเสียบอลง่ายนะครับผมเล่นลูกง่ายๆเสียบอลนะฮะบางทีอาจจะมีแบบเดินบ้างอะไรบ้างนะครับแต่สำหรับแมตช์นี้เนี่ยเป็นวันของแรดฟอร์ดจริงๆนะเป็นวันของแรดฟอร์ดนะครับผมยิงได้2ลูกจังหวะหลุดเดี่ยวเข้าไปกล้ายิงลูกเก่งนะฮะใช้ speed ใช้ความเร็วนะครับผมยิงผ่านแรมสเดลไปนะครับผมแล้วก็ลูกจ่าย1จ่าย1 assist นะครับผมให้กับอันโทนี่เนี่ยคือยิง2จ่าย1ไม่ธรรมดาแหละสำหรับกองหน้านะครับผมก็กลับมาเล่นเป็น CF เล่นเป็นหน้าเป้านะครับผมแล้วก็ทำผลงานได้ดีนะ ผมนึกถึงแรดฟอร์ดร่างไอคอนใน PES 2021 เลยร่างนั้นคือ CF แรดฟอร์ดร่างโหด ฟอร์มดีจริงฟอร์มดีจริงนะครับผมอาจจะเป็นเพราะว่าองค์ประกอบในทีมโดยรวมดีด้วยนะครับบอลมาถึงเขาแล้วลูกจ่ายของบรูโน่ killer pass สวยๆนะครับผมทำให้ใช้จุดเด่นของแรดฟอร์ดคือความเร็วเนี่ยวิ่งขึ้นไปได้ดีนะฮะทำประตูได้ดีโอเคผมให้ 8 แล้วกันถึงแม้ว่าเขาจะทำได้2ประตู1 assist นะแต่ไม่รู้อันนี้คือส่วนตัวผมนะบอกก่อนส่วนตัวผมนะผมอาจจะมองคนละแบบอาจจะแบบอารมณ์ส่วนตัวด้วยนะผมให้ 8 แล้วกันสำหรับมาคัสแรดฟอร์ดนะครับดูตัวสำรองนิดนึงฮะนิดเดียวนิดเดียวเฟสนะครับเฟสลงมาช่วงท้ายนะครับผมก็เกือบที่จะใช้ความขยันนะครับผมลูกที่ชาก้าพลาดนะชาก้าเหมือนจะลื่นนะเสียหลักนะครับแล้วก็เฟสนะครับผมไปเก็บบอลมาได้แล้วก็จ่ายยาวๆนะครับผมให้กับโรนัลโดลูกนั้นโรนัลโดก็เสียดายบอกว่าเกือบจะได้แล้วแรงไปหน่อยนะครับผมแล้วก็ยังใช้ความขยันนะครับลงมาเล่นตามแท็กติกนะครับทำได้ดีถ้าให้คะแนนก็ให้มันไม่มีทศนิยมผมให้7เลยกันสำหรับเฟสนะโรนัลโดก็ลงเป็นตัวสำรองต่อเนื่องนะครับสรุปแล้วก็ยังอยู่แมนยูอยู่นะครับผมอาจจะไม่ได้พูดประเด็นของโรนัลโดเยอะเท่าไหร่นะฮะพูดแค่ในเกมแล้วกันนะครับผมแมตช์นี้ลงมาก็สังเกตว่าบางจังหวะนะครับผมสภาพร่างกายเขานะผมว่านะอาจจะมีผลเลยแหละเรื่องของการวิ่งชนกันวิ่งเบียดแกก็พอแกเสียบอลแกก็จะแบบหงุดหงิดอะไรประมาณเนี้ยอารมณ์ประมาณเนี้ยแบบ why อะไรเงี้ยนะประมาณเนี้ยมันก็ใส่อารมณ์นิดนึงเหมือนจะเอาฟาวเอาอะไรเงี้ยนะแต่ก็มันจะมีลูกขยันของแกวิ่งไล่ก็มีนะฮะแกออก speed ก็ speed ได้นะก็ยังวิ่งตามทันได้วิ่งไม่หมดได้แต่ว่าจะให้ speed แบบทุกครั้งทุกจังหวะเหมือนกับตอนหนุ่มๆมันก็จะไม่ไหวนะ เลือกใช้พละกำลังในจังหวะที่สำคัญแกก็ทำได้ดีนะฮะไม่ใช่แบบลงมาเป็นมีส่วนร่วมกับเกมนะฮะมีส่วนร่วมกับการวิ่ง pressing ด้วยนะครับสำหรับคริสเตียโนโรนัลโดแมตช์นี้นะครับถ้าให้คะแนนนะฮะผมให้ 7 แล้วกันให้ในความเป็นมืออาชีพของเขานะครับผมคือไม่ใช่แบบว่าเล่นมาโอ๊ยกูได้เป็นตัวสำรองกูแบบเล่นไม่เอาอะไรเงี้ยไม่เอาผมว่ามืออาชีพยังมีอยู่นะครับจังหวะที่แอนโทนียิงได้เห็นไหมโรนัลโดดีใจสุดๆนะครับผมก็เห็นทีมมาก่อนก็โอเคละอะใครจะว่ายังไงไม่ช่างอะผมว่าเขายังเป็นมืออาชีพอยู่นะครับ7อะผมให้7คาเซมิโร่ก็ลงมาในช่วงท้ายนะครับผมก็ภาพรวมยังมีความเป็นคาเซมิโร่อยู่นะครับผมคือสามารถตัดบอลได้ ในช่วงเวลาที่เขาลงสนามมานะฮะแต่ผมเห็นจังหวะหนึ่งนะเกือบทำให้ทีมเสียประตูก็คือจังหวะจ่ายบอลพลาดนะไม่ใช่จ่ายบอลพลาดจับบอลพลาดนะฮะจับบอลยาวไปหน่อยนะจับบอลแล้วก็โดนตัดไปนะครับผมแล้วก็จังหวะนั้นแหละเป็นที่มาที่แฮร์รี่แม็กควายโดนใบเหลืองนะจังหวะนั้นแหละนะพอคาเซมิโร่จับบอลยาวนะจับบอลพลาดแล้วก็โดนฉกไปนะครับผมแล้วก็เหมือนแม็กควายไม่มีทางเลือกอ่ะบางคนก็โทษแม็กควายว่าลงมานี่คือเสียวจังเลยแม็กควายนะฮะก็เป็นจังหวะที่แม็กควายโดนใบเหลืองนะครับผมซึ่งแต่เวลามันอาจจะยังไม่เยอะนะครับต้องดูกันยาวๆว่าแม็กโทมิเนจะโชว์ฟอร์มได้ดีอย่างต่อเนื่องแบบนี้หรือเปล่าหรือว่าเทนฮากจะจัดแผนยังไงนะครับผมแต่ผมคิดว่านักฟุตบอลระดับนั้นนะคือมืออาชีพอยู่แล้วล่ะนะได้โอกาสลงสนาม5นาที10นาที2นาที3นาทีเขาก็ใส่เต็มที่อยู่แล้วนะครับผมไม่ได้แบบมีเวลามาคิดเล็กคิดน้อยหรอกเนาะ นักเตะแบบเป็นเพื่อนซี้กันในชีวิตจริงนะแต่ว่าบางทีมาเจอกันในสนามเนี่ยอยู่ฝั่งตรงข้ามกันเนี่ยเขา เจอหน้ากันในสนามเขาก็แทบไม่ยิ้มไม่แย้มไม่อะไรกันเลยนะคือใส่กันเต็มที่คือมืออาชีพนั่นคือมืออาชีพนะครับเล่นก็เล่นเต็มที่ใส่ทำงานของตัวเองอย่างเต็มที่เลยพอเสียงนกหวีดเป่าจบเกมเมื่อไหร่ค่อยว่ากันค่อยเข้าไปคุยกันค่อยๆไปยิ้มกันนะครับผมนั่นคือนักเตะอาชีพจริงๆการเป็นมืออาชีพนี่คือสำคัญนะครับไม่ว่าใช่แค่เรื่องของฟุตบอลนะครับผมเราทำงานเราเรียนถึงเวลาเรียนก็เรียนถึงเวลาทำงานก็เต็มที่ถึงเวลาเล่นก็เล่นไปอะไรเงี้ยฝากไว้คิดครับ <laughs> เรื่องจริงเรื่องจริงถ้าให้คะแนนนะครับผมก็คิดว่าไม่รู้ดิผมให้ 5 แล้วกันผมให้ 5 เท่ากับซานโชแล้วกันคาเซมิโร่นะอาจจะเป็นเพราะจังหวะนั่นแหละที่แบบอาจจะยังนิ่งคือคนเราอ่ะมันทำดีมาตลอดแต่ถ้าเกิดพลาดครั้งเดียวอาจจะพลาดแค่ครั้งเดียวอาจจะนำมาซึ่งหายนะได้ถ้าเกิดลูกนั้นเสียผมว่ามีเสียวเหมือนกันนะถ้าเกิดว่าเป็น 3-2 เมื่อไหร่ผมว่ามีเสียวเหมือนกันนะอ่ะผมให้ 5 แล้วกันผมให้ 5 แล้วกันดูฟอร์มต่อครับคาเซมิโร่ส่วนแฮร์รี่แม็กควายก็อย่างที่บอกไปจังหวะที่คาเซมิโร่เสียบอลมาแล้วก็แฮร์รี่แม็กควายต้องเสียสละใบเหลืองนะครับหลายคนบอกว่าแม็กควายแกยืนผิดตำแหน่งแล้วแกลุกมาทำไม <laughs> แกต้องนั่งอยู่ที่สนามดิยืนผิดที่ผิดตำแหน่งแหม ผมไม่ได้แบบแก้ตัวแทนเขานะคือไอเซลแล้วก็เซลมีขอบเขตมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วใครเล่นไม่ดีนักเตะเล่นไม่ดีก็โดนแซวโดนอะไรเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วแต่ว่าผมเชื่อว่านักฟุตบอลมืออาชีพเขาไม่ค่อยมาสนใจเรื่องของนอกสนามเท่าไหร่ไม่รู้นะการที่จะขึ้นไปถึงระดับมืออาชีพได้อะคุณต้องโฟกัสในสนามมากกว่าการเป็นกัปตันทีมแล้วโดนนั่งจับตัวสำรองมันก็เกิดขึ้นได้เสมอในวงการฟุตบอลนะฮะคุณเห็นได้เสมอนะฮะมันไม่ใช่แค่แม็กควายเคสแรกที่แบบว่าเป็นกัปตันทีมแล้วคุณจะต้องลงสนามทุกนัดทุกนัดไม่ใช่ครับผมแต่เขาลงมาก็ไม่มีความผิดพลาดให้เห็นนะยังมีความตั้งใจอยู่ยังมีความตั้งใจที่จะทุ่มเทอยู่นะครับผมแล้วก็จังหวะการคืนบอล DKR แล้ววิ่งไปหาช่องให้ DKR ถ่ายบอลได้เนี่ยเห็นในความทุ่มเทเล็กๆน้อยๆนะครับผมบางคนจุดเล็กๆน้อยๆบางคนอาจจะไม่เห็นนะแต่ผมเห็น <laughs> แต่ผมเห็นนะครับอ่ะให้คะแนนนิดนึงแม็กควายผมให้ 6 แล้วกันให้ 6 แล้วกันทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับผมย้ำอีกทีนึงนะครับผมไม่ใช่สายกูรูนะฮะไม่รู้ว่าใครดูจบคลิปหรือเปล่านะครับผมย้ำอีกทีนึงผมไม่ใช่สายกูรูผมอาจจะบางอย่างผมอาจจะดูไม่ครอบคลุมทุกมุมมองหรือรายละเอียดสถิติบางอย่างผมอาจจะจำมาไม่ได้หมดนะฮะนี่คือความรู้สึกส่วนตัวล้วนๆเลยนะครับผมผสมกับตัวกับหน้าจอในเกมด้วยนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ไม่ได้เล่นเกมหรือใครที่อาจจะหลุดเข้ามาดูนะฮะก็ต้องขออภัยด้วยหรือใครที่เป็นแฟนทีมอื่นนะครับผมพูดอาจจะไม่ถูกใจใครหรือยังไงนะครับผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมก็ลองดูลองพูดคุยดูนะครับผมดีกว่าไปพูดแบบคำสองคำในคลิป BCL อะไรเงี้ยปกติถ้าเกิดผม บอลเตะเมื่อคืนแล้ววันนี้ทำคลิป BCL ผมก็จะเอามาพูดนิดๆหน่อยๆแต่วันนี้เนี่ยขอพูดเต็มๆเลยนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับใครมีความคิดเห็นแตกต่างหรือเหมือนกันตรงไหนบ้างนะครับผมก็สามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมได้เลยพร้อมรับฟังนะครับผมแล้วก็มีคำแนะนำอะไรเพิ่มเติมสำหรับคลิปนี้นะฮะก็แนะนำได้เลยครับน้อมรับฟังเสมอครับผมแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
Deep up in my mind I manifest it. Every morning I wake up obsessed and everything I do.